เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับหน่วยรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา กิ่งกาชาดอำเภอจักราช จัดโครงการน้อมจิตบริจาคโลหิตถวายสดุดี 91 พรรษาแม่ของแผ่นดินค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา หน่วยรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ร่วมกับร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ นายอำเภอจักราช และนายกกิ่งกาชาดอำเภอจักราช นำกิ่งกาชาดอำเภอจักราชพร้อมด้วยคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอจักราช เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจักราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมปฏิบัติงานรับบริจาคโลหิต ในโครงการน้อมจิตบริจาคโลหิต ถวายสดุดี 91 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษา ตลอดเดือนสิงหาคม 2566 การบริจาคโลหิตในครั้งนี้เป็นการรับบริจาคเพื่อนำไปให้ผู้ที่ต้องการโลหิตโดยตรง และส่งไปยังกาชาดภาค 5 โดยมีผู้เข้าบริจาคโลหิตจำนวนกว่า 231 รายอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นค่ะ พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ในพิธีเปิดงาน ดุจสายทิพย์ธารา เพื่อผู้บริจาคโลหิต ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ที่ผ่านมา การบริจาคโลหิตของท่าน คือทานอันบริสุทธิ์ด้วย ท่านพร้อมที่จะให้โดยไม่คำนึงว่าผู้รับจะเป็นใคร และให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ นอกจากท่านจะเสียสละโลหิตในกาย และเสียเวลาในการประกอบการงานแล้ว หลายท่านยังต้องอุตสาหะเดินทางไปยังหน่วยรับบริจาคโลหิตต่างๆ ด้วยความยากลำบากเพื่อจะได้บำเพ็ญทานอันบริสุทธิ์นี้ ด้วยศรัทธาที่แรงกล้ายิ่งค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตอำเภอจักราชนะคะ ที่มาตั้งศูนย์อยู่ที่นี่วัตถุประสงค์ของการจัดบริจาคครั้งนี้คืออะไรคะ
ค่ะหน่วยรับบริจาคโลหิตครั้งนี้นะคะ เป็นของเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และกิ่งกาชาดอำเภอจักราชค่ะ โดยได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่จากร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ค่ะนายอำเภอจักราชค่ะ ซึ่งการจัดหน่วยรับบริจาคครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นในโครงการน้อมจิตบริจาคโลหิต ถวายสดุดี 91 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ เพื่อนำโลหิตที่ได้นะคะ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ